สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับมิตซูรถสวย by เซลอูนะคะ และมาพร้อมกับเจ้า All New นะคะ Pajero Sport นะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็นคันแรกเลยนะคะ ที่พร้อมจะส่งมอบแล้วนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่และราคาใหม่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และมาชมคันนี้กันนะคะว่าคันแรกที่เซลอูส่งมอบนะคะ แต่งอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเซลอูได้ติดตั้งเป็นโลโก้ Pajero Sport นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะสวยมากๆเลยเข้ากันมากกับกระจังหน้านะคะ ที่มาใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Sport rider M นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาชมด้านข้างกันนะคะ ว่าคันนี้ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ข้างหน้าไม่พอนะ มาด้านข้างตรงนี้เลยค่ะกาบข้างของเขานะคะ กันกระแทกเขาหล่อมากๆนะคะ ติดตั้งแล้วรถดูสวยงามดูบึกบึนดูหล่อเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอค่ะเราเพิ่มให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือเปิดประตูแบบแคปด้าเงาๆแบบนี้เลย และกันสาดด้านข้างสีดำนะคะ และขาดไม่ได้เลย ฟิล์มเซรามิกรับประกันนะคะ นานถึง แปด ปีเลยมืดข้างนอกและสว่างด้านในนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ด้านในเขาดีไซน์ใหม่นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับจอนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนัง ปุ่มออโต้โฮและเบรกมือไฟฟ้านะคะเซอร์ไพรส์มากๆเลย หลังคาเป็นสีดำแล้วนะทุกคนนี่ อ่ามาต่อด้านหลังกันเลยนะคะ จอกลางมีมาให้เหมือนเดิมนะ ใส่เพิ่มเข้าไปเลยค่ะ จอกลาง จอกลางเป็นสีดำแล้วนะคะ จากเดิมเป็นสี สีเบจเนาะอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว เข้ากันมากกับหลังคาภายในแบบออปชั่นดูหรูหรามากๆเลยนะคะ และมาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ชุดแต่งขาดไม่ได้เลย นี่ค่ะ เป็นของ Sport rider M นะคะ บึกบึนหล่อๆหรูหรามากๆเลย และคันนี้ประตูท้ายไฟฟ้านะจ๊ะ นี่ เซอร์ไพรส์เปิดมาแล้วนะคะ ด้านในดูหรูหรานะคะ และดูดีกว่าเดิมมากๆเลย คันนี้นะคะ ได้ติดตั้งนี่ค่ะ ถาดวางของให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกเพจเซลอูนะคะ ท่านไหนที่สนใจ Pajero Sport นะคะ และอยากทราบโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็สามารถทักหาเซลอูได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะ หรือว่าอยากนัดทดลองขับก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ เซลอูจัดให้เลยนะคะ อยากใช้เงินเท่าไหร่ทักกันมานะคะ ต่างจังหวัดสามารถทักมาได้เลยและปรึกษาเอกสารฟรีนะคะสำหรับวันนี้เซลอูขอลาไปก่อนกับรถสวยๆคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ